เปิดลุคล่าสุดแต้วณฐพรทำโฟกัสจุดเดียวอื้อหือเสื้ออะไรเนี่ย นานทีจะโชว์แซบสำหรับซุปตานางเอกแต้วณฐพรเตมีรักษ์ นับว่าสาวแต้วเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมกับทุกลุคยิ่งมาในลุคบิกินี่ชุดว่ายน้ำหรือชุดออกงาน ไปเที่ยวแซบทำหลายคนใจละลายคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว ล่าสุดเธอก็ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอทแทแววณตปอน มาในลุคชุดเซ็ตลายลูกไม้สีฟ้าอ่อนแต่ช่วงบนนั้นเซ็กซี่เกินต้านทั้งเสื้อตัวเล็กที่อกลึก แหวกเว้าหน้าท้องโชว์ด้านหลังเต็มๆบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ แม้จะดูเรียบร้อยแต่เสื้อนั้นแซบแย่งซีนกว่าจ้าจนแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศอดใจไม่ไหว คอมเมนต์ชมสนั่นไอจีแต่ว่าแซบขนาดนี้ไฮโซไนก็เข้าใจไม่หวงเพราะแซบกว่านี้ก็มีมาแล้วจ้าอีอี